สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดแต่ไปดูทุกท่านกันเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับใครกดไลค์ก็ขอให้ถูกหวยนะครับใครคอมเมนต์นะครับก็ขอให้ถูกสองตัวสามตัวตรงๆกันไปเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับมาดูกันซึ่งในสูตรลับนะครับซึ่งผมจะมาสรุปสถิติที่ผ่านๆมาของสูตรลับให้ดูกันเลยนะครับ ซึ่งเนี่ย ก็ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเนี่ยสถิติที่ผมจดเขียนมานะครับซึ่งสูตรนี้นะครับมันเป็นในสูตรบนนะครับเป็นสูตรบนเนาะอ่านะครับ เนี่ยเป็นสูตรบนนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่งนะครับ อ่าก็ตั้งแต่นะครับวันที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดมกราคมเนี่ยนะครับ เนี่ยให้เก้าห้าก็ออกมา เก้าห้านะครับก็กุมภานะครับให้มาศูนย์เจ็ดก็ออกมาศูนย์เจ็ดครับเนี่ยมันเป็นบนนะครับสูตรบนนี่ให้มาศูนย์สามก็ออกศูนย์สาม นะครับอันนี้ก็สามแปดก็มาสามแปดนะครับนี่สองสองก็มาสองสองนะครับ แล้วก็เจ็ดศูนย์ก็มาเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็แปดเจ็ดก็มาแปดเจ็ดเนี่ยก็เข้ามาต่อเนื่องกันเลยนะครับนี่ก็เป็นเจ็ดสองนะครับนี่งวดนี้หลุดมาล่างนะครับ ก็วันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมนะครับก็สูตรเนี้ยนะครับผมไม่ได้ลงนะครับผมไม่ได้ลงให้เนาะเพราะว่าเป็นสูตรลับนะครับบางทีมันลงไปแล้วนะครับเลขมันอาจจะเคลื่อนนะครับหรืออาจจะหลุดนะครับก็ผมไม่ได้ลงสูตรให้ที่ไหนนะครับซึ่งผมเอาแต่ที่ผมคำนวณมาแล้วนะครับมาให้ดูกันนะครับซึ่งนี่ก็เป็นสถิตินะครับซึ่งผมคิดว่านะครับในงวดนี้นะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะมานะครับแต่ต้องมาดูอีกทีนะครับว่าจะมาบนหรือมาล่างนะครับเนี่ย เริ่มมาล่างแล้วนะครับวันที่สิบหกนะครับ แล้วก็ วันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เจ็ดสองนี่อ่าอันนี้กลับมาบนแล้วนะครับนี่ แล้ววันที่สิบหกนี่อ่าอันนี้ก็กลับมาบนแล้วนะครับ เนี่ย ส่วนเนี่ยนะครับมันหลุดนะครับซึ่งมันเลขนะครับเลขหลักสิบกับ หลักสิบนะครับเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองตัวนะครับสามกับสี่ สามกับสี่นะครับผมก็เลยเนี่ย ในงวดที่แล้วผมก็เลยคิดว่ามันกลัวกลัวมันจะหลุดเนาะเพราะว่ามันเนี่ยมันมันให้มาแบบเนี้ยครับมันมักจะหลุดนะครับ เนี่ย หลุดไปนะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับส่วนวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมครับถ้ามันถ้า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 มันมามาให้มาชนกันครับมันมักจะหลุดเนาะเออนะครับเนี่ยสองหกมาสองห้าก็ยังใกล้เคียงนะครับ แล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาก็กลับเข้ามานะครับในงวดนี้มาล่างนะครับหกเก้าเนาะ แล้วก็ในงวดนี้นะครับ เนี่ยก็หลุดเนาะเออนะครับมีเข้ามีหลุดเนาะสูตรนะครับแล้ววันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกันยายนก็เข้ามาเจ็ดห้าตามนั้นนะครับ ก็มาบนแล้วนะครับในงวดนี้แล้วก็ในงวดนี้นะครับมาล่างนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดงวดที่แล้วนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับก็มาบน แล้วก็นี่นะครับ งวดที่จะถึงนี้ นะครับ ก็จะเป็นเก้าสี่แปดสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่นะครับเก้าห้าแปดห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้า นะครับก็ตามสถิติแล้วนะครับ ถ้ามาตัวกลับมาตัวกลับมาละมาบนตรงๆนะครับ มาบนตรงๆก็คิดว่านะครับคิดว่าถ้าในงวดเนี้ยครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็น่าก็น่าจะมานะครับ น่าจะมานะครับถ้าถ้าถามผมนะครับมันจะมาในชุดไหนนะครับมาในชุดไหนนะครับซึ่ง ผมคิดว่านะครับ ในงวดนี้นะครับน่าจะมีเด่นแปดเด่นเก้านะครับ แปดเก้านะครับแล้วก็หนึ่งกับสองเนี่ยนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสมานะครับ แปดเก้านี่ยังไงก็ต้องมานะครับยังไงก็ต้องมานะครับในงวดนี้นะครับแล้วก็ เนี่ย ชุดเนี้ยชุดข้างหลังเนี่ยก็มีโอกาสนะครับเนี่ย หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สี่นะครับหนึ่งห้าศูนย์ห้านี่นะครับ ก็เลยผมคิดว่าถ้าเผื่อนะครับก็คิดว่าจะมีสองด้วยนะครับก็อาจจะจับไปสองสี่นะครับสองห้า นะครับ แล้วก็ตามเนี้ยนะครับเนี่ย สองสี่สองห้าเนี่ยเพิ่มไปแค่นี้นะครับเพิ่มไปสองนะครับเนี่ย หรือจะเป็นเก้าสองนะครับหรือเป็นแปดสองเนี่ยนะครับเพิ่มสองเข้าไป นะครับศูนย์สองนะครับเนี่ยตามเนี้ยนะครับก็หรือถ้าใครชอบชุดนี้แหละนะครับก็ลองนำไปลุ้นนะครับลองนำไปจับกันดู นะครับซึ่งสถิตินะครับก็เข้ามานะครับช่วงหลังๆนี้เข้ามาสามงวดติดแล้วเนาะนะครับเนี่ย สามงวดติดแล้วนะครับยังไงก็ขอให้เข้ามานะครับ อีกเหมือนเดิมนะครับเข้ามาอีกเหมือนเดิมนะครับก็เนี่ยในในปีที่แล้วนะครับ ในปีที่แล้วสูตรนี้ผมลองคำนวณย้อนหลังไปเนาะนะครับวันที่สิบหกธันวาคมก็มาอยู่เนาะอ่ามาในตัวกลับนะครับ หนึ่งธันวาคมไม่มาเนาะก็หลุดนะครับแล้วก็สิบหกพฤศจิกนะครับก็มาในตัวกลับ นะครับเนี่ยเออนะครับ ซึ่งเลขมันออกแบบนี้นะครับมันก็จะไปคล้ายๆกัน นะครับ กับในงวดนี้ อ่าในงวดล่าสุดนะครับ วันที่สิบหกตุลาคล้ายกันกับในวันที่สิบหก นะครับพฤศจิกายนนะครับคล้ายกันตรงไหน นี่เลยครับ หลักแสนก็เหมือนกันเนาะอ่านะครับแล้วก็จะเป็นในหลักสิบปนก็เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งนะครับฝั่งนี้เป็นสอง สองนะครับแล้วก็หลักพันก็เหมือนกันนะครับอันนี้หลักพันเป็นแปดนะครับหลักสิบเป็นแปดนะครับอันนี้หลักพันเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบเป็นหนึ่งแถมล่างก็จะมีแปดเหมือนกันนะครับผมก็คิดว่านี่แหละนะครับเนี่ย เนี่ยมันก็บังเอิญมาชนกัน ในที่หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็ที่ผมบอกเพิ่มสองเข้าไปนะครับก็อาจจะมีสองนะครับหรือจะเป็นสองสี่ ก็เป็นได้นะครับหรือเป็นสองสี่หรือจะเป็นนี่ เอาแบบในชุดนี้เลยก็ได้นี่นะครับ ถ้าถามผมผมชอบตัวไหนนะครับก็จะเป็นเจ็ดสี่นะครับแล้วก็เจ็ดสองนะ หกสี่เลขพศ งวดนี้ก็ไม่แน่นะครับถ้าใครชอบครับหรือ จากหกกับเก้านี่นะครับหกกับเก้านี่เลขพศนะครับ ก็ก็ลองดูนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับแต่ผมคิดว่า น่าน่าจะไม่มีโอกาสมาหรอกนะครับหรือจะมานะครับอันนี้ก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับเนี่ย ถ้าถ้าถ้าสองจะมานะครับผมชอบชอบสองสี่นะครับแล้วก็สอง สองเจ็ดเนี่ย เนี่ยมันเหมือนกันนะครับกับงวดนี้นะครับผลหวยนะครับ นั่นแหละครับเนาะก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับนี่เลยครับ สองชุดนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นชุดงวดล่าสุดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองตามในชุดนี้ด้วยนะครับนี่ ที่ผมบอกไว้นะครับก็นี่แหละครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เพียงผู้เดียวนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับในงวดก่อนหน้านี้อันนี้เป็น เจ็ดหนึ่งเนาะเออนะครับอันนี้เป็นเจ็ดสองเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยก็ยังเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย อ่านะครับ ก็ลองดูนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับก็จะเป็นในสูตรลับนะครับสูตรลับนะครับถ้าจะมีโอกาสมานะครับก็จะเป็นในนะครับ ในชุด บนนะครับงวดที่แล้วมาบนนะครับงวดนี้ก็น่าจะมาบนนะครับก็หวังว่านะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับรู้สึกว่าสูตรลับเนาะ สูตรลับนี้จะไปตรงกันกับหลายสูตรมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปกสลากนะครับสูตรปกสลากนะครับ ปกสลากนะครับก็ไปตรงกันปกสลากเนาะแล้วก็จะไปตรงกันกับในสูตรยี่สิบปี นั่นแหละครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ